มานี่ซื้อเส้นเล็กมา เมื่อกี้ขึ้นไปลวกแล้วก็ล้างรู้สึกกลิ่นมันไม่ค่อยดี เหม็นเหม็น แล้วก็ เดี๋ยวเราจะใส่อันนี้ ไอ้ ซอสหอมเจียวพริกคั่วกรอบ จะใส่ซอสหอมเจียวพริกคั่วกรอบเพราะว่ากลิ่นมันเหม็นเหม็นยังไงก็ไม่รู้ เส้นน่ะขนาดเอาไปล้างน้ำตั้ง10 รอบนะ แล้วก็อันนี้เราใส่ซอสหอมเจียวพริกคั่วกรอบ มันก็คืออันนี้แหละค่ะคุณผู้ชมแต่ว่าอย่างนี้มันสะดวกกว่าไง เดี๋ยวเราจะคลุกเคล้า คลุกเคล้าลงไป เส้นเนี่ยต้มลวกแล้วแล้วก็ล้างน้ำเปล่านะเพื่อไม่ให้มันติดกันเป็นก้อน ล้างน้ำเปล่าแล้วแม่ก็ไปอุ่นร้อนอีกนิดนึง ล้างน้ำเปล่าตั้ง 3-4 รอบ เพราะว่ากลิ่นมันไม่ค่อยดี มันเป็น เส้นแบบอบแห้งอ่ะ มันสู้เส้นสดไม่ได้นะเส้นแบบอบแห้ง เรา ต้มแล้วต้องเอามาล้างน้ำเปล่า ล้างน้ำเปล่าจากก๊อกอะ น้ำธรรมดาล้างเมื่อกี้ล้างต้อง5 รอบ ไม่งั้นมันเหม็น อันนี้เราใส่เนี่ยซอสหอมเจียวพริกคั่วกรอบลงไป ทำให้คุณผู้ชมดูว่าเนี่ย อันนี้เส้น1 โล แล้วคนก็จะกินได้ประมาณ10 คนน่ะ เดี๋ยวคลุกเคล้าให้ทั่วก่อน เนี่ยถ้ามีผักก็ใส่ผักขึ้นช่ายต้นหอมผักชีนะ แล้วแต่คุณผู้ชมชอบเลย ใส่ผักบุ้งลวกผักคะน้าลวกถั่วงอกถั่วฝักยาวใส่แคบหมูใส่กากหมูแล้วแต่คุณผู้ชมชอบเลยอันนี้แม่จะใส่กระเทียมลงมา มีกระเทียม เดี๋ยวจะหั่นกล้องให้ดูเนาะ ใส่กระเทียมลงไป เดี๋ยวให้คุณผู้ชมดู เมื่อกี้ใส่ ซอสหอมเจียวพริกขั่วกรอบแล้วไม่รู้เห็นทันหรือเปล่า นี่ใส่กระเทียม นี่ใส่กระเทียม นี่ เดี๋ยวก็จะใส่ อันนี้ซอสนี่มันแช่ตู้เย็นอยู่มันยังไม่ละลายเลยเดี๋ยวก่อน นี่ค่ะ เส้นเล็ก อันนี้กินได้10 คนนะ แม่ก็ใส่เองเนี่ย ซอสหอมเจียวพริกขั่วกรอบลงไปคลุกเคล้า ใส่กระเทียม อันนี้จะใส่ กากหมู เดี๋ยวให้คุณผู้ชมดู นี่ แล้วเดี๋ยวเราก็มากิน หันกล้องไป นี่เห็นไหมคะ เนี่ยแล้วเราก็กินกับนี่กินกับขาหมูเยอรมันทอด กินกับหมูสามชั้นแดดเดียว นี่คุณผู้ชมมีผักก็ใส่ผักนะคะอันนี้แม่ใส่เนี่ยซอสหอมเจียวพริกขั่วกรอบเนี่ยมันก็คืออันนี้แหละค่ะคุณผู้ชมเนี่ยอันนี้เลยนี่150กดตะกร้าเลยค่ะ150 240 กรัมในน้ำมันมะกอกนะดีต่อสุขภาพสูตรคีโตวีแกน อันนี้ถ้าพูดถึงกินแต่กินได้10 คน แต่ว่าแม่ทำมาให้ดูไง จะรอวันเสาร์ก็นานเกินไปวันนี้เลยทำเลย พอดีที่บ้านมีเส้นเนาะ ไว้เดี๋ยวมีวุ้นเส้นก็จะเอาวุ้นเส้นมาที่บ้านก็มีวุ้นเส้นแต่วันนี้เอาเส้นเล็กมาทำก่อน นี่เห็นไหม น่ากินไหมเนี่ยมีแคบหมูก็ใส่แคบหมูมีผักอะไรก็มาใส่ อร่อยมากเลย นี่อร่อยมากเลยนะ เผ็ดกำลังดีเลย เผ็ดกำลังดีเลยคุณผู้ชมเนี่ยเผ็ดกำลังดีเลย อร่อยมากอ่ะ กินกับนี่ หมูสามชั้น กินนี่กับขาหมูเยอรมัน อ๋อยังไม่ร้อนเลยเว้ยยังเย็นอยู่เลย อร่อยมาก นะคุณผู้ชมดู เราจะแบ่งให้แม่บ้านบ้างเขาขยะไปทิ้งให้เราทุกวัน แบ่งให้แม่บ้านไปกิน เนี่ยใส่นี่เลย ซอสหอมเจียวพริกขั่วกรอกในน้ำมันมะกอกสูตรคีโตวีแกนไม่มีแป้งไม่มีน้ำตาลน้ำมันมะกอกแพงนะคะขวด1,000 กว่าบาทเนี่ย ใส่ลงไปแล้วอร่อยเลย ไม่ต้องเติมอะไรอีกเลยนะเนี่ย ตอนแรกคิดว่าต้องใส่ซอสใส่อะไรไม่ต้องละ ว่าจะใส่ซอสก๋วยเตี๋ยวอะไรไม่ต้องเลยนี่อร่อยเลยเนี่ยอร่อยเลย เส้นเล็กเหนียวเลย เหนียวนุ่มเลยอร่อยมาก แล้วนี่มี กากหมูนี่มีกากหมูเลย กากหมูกรอบๆอร่อยมาก ทำเองนะ เส้นเล็กเราก็ซื้อเส้นเล็กอบแห้งที่เขาเอาไปทำผัดไทยอะไรพวกนี้เราก็เอามาต้มก่อนน้ำเดือดๆแล้วใส่ลงไปต้มแป๊บเดียวอ่ะ2 นาทีแล้วก็เทใส่กระชอนแล้วมันล้างน้ำเปล่าน้ำก๊อกอ่ะ5 ครั้งไม่ให้เส้นมันติดกัน แม่ก็ร้อนเสร็จก็มาอุ่นไมโครเวฟให้มัน ร้อนนิดนึง หมูสามชั้นแดดเดียว อันนี้ไม่ร้อน นี่ก็ไปอุ่น ไม่ร้อน มันเป็นน้ำแข็งเนี่ย ขาหมูเยอรมัน เนี่ย อร่อยมาก ซอสทำเจียวขวดเดียวเอาอยู่เลย นี่เอาอยู่เลยนะทำเลี้ยง จัดงานปีใหม่จัดเลี้ยง จัดเลี้ยง เอาเส้นมาง่ายที่สุด ตั้งน้ำให้เดือดเอาเส้นลงไปต้มแล้วก็เทใส่กระชอนแล้วก็ล้างน้ำ ล้างจนแบบ ไม่มีแป้งเกาะอยู่แล้วก็มาอุ่นให้มันร้อนหน่อยหนึ่งแล้วก็มาเทเนี่ย แล้วก็เนี่ยใส่เนี่ยแม่ใส่อันนี้เมื่อกี้ เนี่ยแล้วก็คลุกเคล้า แล้วก็ใส่เนี่ย กากหมูใส่กระเทียมกากกระเทียม อร่อยจบเลยไม่ต้องเติมอะไรอีกแล้วเนี่ยอร่อยมากเลย คุณผู้ชม
6,683,230,178
ปิดกันไปแล้ว คือรำคาญอ่ะ ชามะนาวไม่มีน้ำตาลไม่มีไขมันแท้ไม่มีคอเลสเตอรอลสูตรภาคเหนือเชื้อห่อหนึ่งมี10ซองชงได้10แก้วไฟเบอร์เบอร์รี่สกัดจากสตรอเบอรี่บลูเบอรี่ราสเบอรี่แบล็คเบอรี่กล่องหนึ่งมี10ซองชงได้10แก้ว อันนี้นะคะ ซอสหอมเจียวพริกขั่วกรอบในน้ำมันมะกอกสูตรคีโตวีแกนดีต่อสุขภาพนะคะ ขวดละ150 240 กรัม กินกับไข่ดาวก็อร่อยกินกับ ไข่เจียวก็อร่อยกินกับไข่ต้มหรือว่าไข่ชะอมหรือว่าคลุกข้าวร้อนๆนะกินกับผักข้างเคียงก็อร่อย ผักเครื่องเคียงอ่ะ เอาไปใส่ก๋วยจั๊บเวียดนามก็อร่อยใส่ก๋วยเตี๋ยวต้มยำใส่เย็นตาโฟใส่บะหมี่เกี๊ยวน้ำหมูแดงใส่ก๋วยเตี๋ยวเรือใส่ก๋วยจั๊บหมูกรอบใส่ก๋วยเตี๋ยวหมูก๋วยเตี๋ยวเนื้อก๋วยเตี๋ยวไก่ก๋วยเตี๋ยวลูกชิ้นปลาก็อร่อยกินกับไก่ทอดก็อร่อยกินกับข้าวมันไก่ก็อร่อยคนที่เป็นวีแกนอันนี้ไม่มีแป้งไม่มีน้ำตาลไม่มีเนื้อสัตว์ก็ไปผัดกับเต้าหู้กับถั่วฝักยาวหรือว่าผัดกับเห็ดออรินจิก็อร่อย เอาไปทำกับข้าวก็อร่อยนะคะคุณผู้ชมเนี่ยดูสิเนี่ยแม่ลวกอย่างเงี้ยเนี่ย คุณผู้ชมเห็นหรือเปล่าเมื่อกี้ให้ดูทีหนึ่งอะไรเนี่ยเส้นเล็กโลหนึ่งนะ แม่ใส่ อะไรอะซอสหอมซอยพริกขั่วกรอบเนี่ยใส่ไปประมาณครึ่งกระปุกเนี่ย อร่อยเลย คือไม่ต้องใส่อะไรแล้วมันอร่อยเลยอ่ะไม่ต้องเติมไม่เติมอะไรเลย เนี่ยหันกล้องให้ดู เนี่ยคุณผู้ชม ทำจัดงานเลี้ยงทำได้เลยอันนี้กินได้10 คนนะ อันนี้กินได้10 คนนะ จัดงานเลี้ยงได้เลยจัดงานเลี้ยงได้เลย เนี่ยอร่อยมาก อันนี้เป็น หมูสามชั้นแดดเดียว เขาหมักมาอร่อยนะแต่ว่ามันเหนียวมาก เคี้ยวไม่ขาด อร่อยมาก เนี่ย คืออร่อยเลยอ่ะไม่ต้องเติมอะไรอีกแล้วเลยอ่ะ กลมกล่อม ถ้าคุณผู้ชมมีผักก็ใส่ผักแม่ที่บ้านไม่มีอะไรเลย มีแต่กากหมูมีแต่กระเทียมซอสหอมเจียวพริกขั่วกรอบ ซอสหมี่คุก2ขวด100 บาท2ขวด100 บาทมีเผ็ดกับยังไม่เผ็ด ซอสผัดกะเพรา2ขวด100 บาท2ขวด100 บาท น้ำยำตาลิซ่าแบลิซ่ายี่ห้อลิซ่า2ขวด100 บาทมีอย่างเผ็ดและอย่างไม่เผ็ดอย่างไม่เผ็ดใส่น้ำกระเทียมดองอย่างเผ็ดมะนาวแท้ทำสดใหม่ทุกวันมี2ขนาด2ขวด100 บาทขวดละ180 ml 2ขวด150 500 ml เป็นน้ำยำสำเร็จรูปรสชาติแซ่บสะใจ อันนี้ก๋วยเตี๋ยวซอสก๋วยเตี๋ยวแห้งมีอย่างเผ็ดและอย่างไม่เผ็ด2ขวด150 500 ml อันนี้น้ำจิ้มหมูกระทะสุกี้ชาบู2ขวด150 500 ml เอาไปกินกับหอยทอดก็อร่อยกินกับหอยนางรมกระทะร้อนก็อร่อยกินกับก๋วยเตี๋ยวคั่วก็อร่อยกินกับข้าวไข่เจียวก็อร่อย กินกับของทอดทุกชนิดไก่ทอดของปิ้งย่างสุกี้ชาบู หมูกระทะ2ขวด150 500 ml มีอย่างเผ็ดกับอย่างไม่เผ็ด อันนี้นะคะ ซอสหอย ซอสหอมเจียมซอสหอมเจียวพริกขั่วกรอบในน้ำมันมะกอกสูตรคีโตวีแกนดีต่อสุขภาพ น้ำมันมะกอกแพงนะคะขวด 1,000 กว่าบาทนะลิตรหนึ่งอ่ะ อันนี้ดีต่อสุขภาพมีโอเมก้า3โอเมก้า6และวิตามินอี กดเลยค่ะ150 บาท240 กรัม เนี่ยที่แม่กินอยู่เนี่ยอร่อยมากคือใส่ลงไปแล้วอร่อยเลยอ่ะ เนี่ยแล้วเราก็ มีหมูสับก็ใส่หมูสับมีแคบหมูก็ใส่ต้นหอมผักชีขึ้นช่ายใส่คะน้าลวกใส่ ผักคะน้าลวกผักบุ้งลวก ใส่ หมูสับไก่สับไข่ต้ม ลูกชิ้นเนื้อลูกชิ้นหมูลูกชิ้นไก่ลูกชิ้นปลาลูกชิ้น กุ้งก็อร่อยหมูแดงหมูกรอบเนื้อสดเนื้อเปื่อยเอ็นตุ๋นหมูยอไส้กรอก ปลาหมึกกับกุ้งแล้วแต่คุณผู้ชมชอบเลยเนี่ยดูสิ เนี่ยดูสิ น่ากิน เนี่ย อันนี้ให้ดู <coughs> เนี่ย <coughs> แม่ใส่แบบนี้เลย <coughs> มันตักง่ายกว่าในกระปุกมันตักยาก คืออร่อยมากอ่ะ อร่อยมากคุณผู้ชมเนี่ย เมื่อกี้ลวกเส้นมาเส้นมันเหม็นๆพอเราใส่นี่ลงไปหอมเลย หอมเลย อร่อยเลยคุณผู้ชมเนี่ย กดตะกร้าเลยค่ะกดตะกร้าเลย กดตะกร้าเลยค่ะ อร่อยมากกดตะกร้าเลย ทำเยอะเพื่ออะไรไปแจก เดี๋ยวเรียกแม่บ้านมาเอาไปกิน แจกแม่บ้าน แจกแม่บ้านเข้าขยะไปทิ้งให้เราทุกวันเดี๋ยวโทรเรียกมันมาเอาไปกิน วันนั้นมีให้มันไปกระปุกหนึ่งละครึ่งหนึ่งละ ก็ทำให้คุณผู้ชมดูไง เดี๋ยวพรุ่งนี้จะทำวุ้นเส้นให้ดู เดี๋ยวโทรเรียกมันมาเอา อร่อยมาก สงสัยวันนี้หยุดหรือเปล่าไม่รับโทรศัพท์ ไม่รับโทรศัพท์ เราเรียกใช่เปล่าไม่ใช่ ไม่รับโทรศัพท์ สงสัยวันนี้ไม่ได้มาทำงาน ชามะนาวไม่มีน้ำตาลไม่มีไขมันไทยไม่มีคอเลสเตอรอลสูตรพาถั่วเชื้อห่อหนึ่งมี10 ซองชงได้10 แก้วไฟเบอร์เบอร์รี่สกัดจากสตรอเบอรี่บลูเบอรี่ราสเบอรี่แบล็คเบอรี่กล่องหนึ่งมี10 ซองชงได้10 แก้ว ซอสผัดกะเพรา2 ขวด100 บาท2 ขวด100 บาท ซอสหมี่คุก2 ขวด100 บาทมีอย่างเผ็ดและอย่างไม่เผ็ด ซอสก๋วยเตี๋ยวแห้ง2 ขวด150 500 ml มีอย่างเผ็ดและอย่างไม่เผ็ด น้ำยำแบรนด์ลิซ่าตาลิซ่ายี่ห้อลิซ่า2 ขวด100 บาท2 ขวด100 บาทกดตะกร้าซ้ายมือหน้าจอ น้ำจิ้มสุกี้ชาบูหมูกระทะตาลิซ่าแบรนด์ลิซ่ายี่ห้อลิซ่า2 ขวด150 500 ml กดตะกร้าซ้ายมือหน้าจอเลยค่ะ โอ้ยทีเดียวมันรับไม่ทันหรือเปล่า อยากให้มันเอาไปกิน นี่ให้คุณผู้ชมดูอีกทีหนึ่งเนาะ นี่เห็นไหมน่ากินไหมคุณผู้ชมน่ากินไหม เนี่ยเราก็ใส่แคบหมู เอ้ย ใส่กากหมูใส่กระเทียมเจียว เนี่ยอร่อยเลย สงสัยวันนี้แกไม่ได้มาทำงาน อร่อยมาก คุณจะกากหมูอร่อยมาก คงไม่มาทำงาน โทรไปไม่รับ อร่อยมากคุณผู้ชม เนี่ยทำกินแบบง่ายๆเลย มีผักก็ใส่ผักพอดีแม่ไม่มีผัก ปลาล้อบองคนสวยตักบาตรจะถามพระเอามาเลย1 กระสอบ100 กิโลน้อยๆไม่ต้องเอามา อร่อยมาก ซอสหอมเจียวพริกคั่วกรอบนะคะ อยู่ในน้ำมันมะกอกสูตรคีโตวีแกน กดตะกร้าเลยค่ะ150น้ำหนัก240 กรัมกดตะกร้าเลยนะคะกดตะกร้าเลยค่ะ ในน้ำมันมะกอกมันเป็นน้ำมันมะกอกขวด 1,000 กว่าบาทนะคะ แต่มีประโยชน์ต่อร่างกายมัน healthy ค่ะ มีโอเมก้า3โอเมก้า6แล้วก็วิตามินอี กดตะกร้าเลยค่ะ150 240 กรัมกดเลย อันนี้น้ำจิ้มหมูกระทะสุกี้ชาบูแบริซ่าตาลิซ่ายี่ห้อริซ่า2 ขวด150 500 ml อันนี้น้ำยำตาลิซ่าแบริซ่ายี่ห้อริซ่า2 ขวด100 บาท มีอย่างเผ็ดและยังไม่เผ็ดยังไม่เผ็ดใส่น้ำกระเทียมดองอย่างเผ็ดมะนาวแท้ทำสดใหม่ทุกวัน ซอสก๋วยเตี๋ยวแห้ง2 ขวด150 500 ml กดตะกร้าเลยค่ะ ซอสผัดกะเพรา2 ขวด100 บาท2 ขวด100 บาท ซอสหมี่คุก2 ขวด100 บาทมีอย่างเผ็ดกับยังไม่เผ็ด ชามะนาวไม่มีน้ำตาลไม่มีไขมันทรานส์ไม่มีคอเลสเตอรอลสูตรพาถั่วเชื้อ คนเป็นเบาหวานความดันกินได้100 บาท ไฟเบอร์เบอร์รี่สกัดจากสตรอเบอรี่บลูเบอรี่ราสเบอรี่แบล็คเบอรี่100 บาท ไม่โทรไปไม่รับโทรศัพท์ ปลาร้าบองคนสวยสูตรแซ่บอีสานบอกอร่อยทุกอย่างของแม่ลีน่าขอบคุณมากกับปลาร้าบอง ข้าวมาให้เอา100 กิโลนะน้อยๆไม่เอานะ ให้คุณผู้ชมดูเนี่ยอร่อยมาก เนี่ยลวกเส้น แล้วก็เอาเนี่ย ซอสหอมเจียวพริกขั่วกรอบในน้ำมันมะกอกสูตรคีโตวีแกนไม่มีแป้งไม่มีน้ำตาล ไม่มีเนื้อสัตว์แล้วก็ใส่ คลุกเคล้า จบเลยอร่อยเลยไม่ต้องใส่อะไรอีกแล้วนะคะจบเลย แล้วก็เนี่ยกินได้เลยค่ะ คุณผู้ชมมีผักก็ใส่ผัก ต้นหอมผักชีขึ้นช่ายผักคะน้าลวกผักบุ้งลวกถั่วงอกถั่วฝักยาวใส่หมูสับใส่ไก่สับใส่ไข่ต้มใส่ลูกชิ้นเนื้อลูกชิ้นหมูลูกชิ้นไก่ลูกชิ้นปลาลูกชิ้นกุ้งหมูแดงหมูกรอบหรือว่าเนื้อสดเนื้อเปื่อยเอ็นตุ๋นหรือว่ากุ้งปลาหมึกหรือว่าหมูยอหรือว่าไส้กรอกเนี่ย ใส่แคบหมู เนี่ย